สวัสดีค่ะ สวัสดี FC หัวหน้าจร๊ยCATซิ่งและชาว YouTube ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ อยู่กับน้องฮิตาชิอ๋อใช้คำว่าน้องนะ กับฮิตาชิน้องส้มจี๊ดใช้ ขออนุญาตตั้งชื่อให้นะคะ น้องส้มจี๊ด น้องส้มจี๊ดมีหน้าที่ clearing ดินสวย แต่ใครขับเราไม่รู้จักหรอกนะพอดีผ่านมา ก็เลยขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตทางทีมงานศรีประโคนชัยนะคะ ขออนุญาตถ่าย ลง YouTube หน่อยนะคะ ขออนุญาตแล้วนะ เจ๊พึ่งก็พอดีผ่านมาก็เลย เก็บภาพนิดหนึ่งเนาะเก็บภาพบรรยากาศนิดหนึ่งวันฝนตกค่ะ ทุกทีมงานเร่งงานมากค่ะ เร่ง โอเค ส้มจี๊ดสวยเหมือนกันนะเนี่ย น่ะ อันนี้เอามาไว้เคลียร์ดินสวย จากที่เจ๊เพิ่งถ่ายตรงมุมนั้นเนาะจะมองมาเห็นก็อาจจะชัดกว่านี้หน่อยนะ แต่พอดีวันนี้บรรยากาศไม่ค่อยจะเป็นใจนะ FC จ๋าบรรยากาศไม่เป็นใจเลย ที่ว่าพายุจะเข้าหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่เอาจริงๆในใจไม่อยากให้มาหรอก จริงนะ เราก็ทีมงานเหมือนการทำงานเครื่องจักรกลหนักเหมือนกันเนาะ ปัญหาอุปสรรคก็คือคุณฝนนี่แหละ หนักสุดเลย จริงๆนะคะ ดินสวยมากเลย FC จ๋าดินสวยสวยมาก อ๋อมาอีกแล้วค่ะ6 ล้อ อ๋ออันนี้ขนดินสวยมาเทโอ้สวยมากเลยอลังการมากเลย เนาะ สวย เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ให้มีกำลังใจในการทำงานนะคะ ขอให้ได้รับพลังบวกจากเจ๊พึ่งเยอะๆนะทุกคน ทุกๆงานอาจจะมีอุปสรรคทุกๆสิ่งอย่างอาจจะ ต้อง มีการแก้ไขบ้างผิดตกบกพร่องบ้าง แต่ขอให้ทุกคนมีสติ ขอให้ทุกคนตั้งมั่น นะคะ อ๋อเขาบอกตำแหน่งแล้วว่าให้เทตรงไหน เดี๋ยวเขากำลังจะเริ่มก่อน โอ้ยยักษ์ใหญ่ด้วยนะเนี่ยโล แล้วไปแล้ว ว้าวพอ <laughs> อันนี้พี่ศรีประโคนชัย เป็นฮีโน่แต่รุ่นอะไรไม่รู้หรอกเนาะอ่านออกคือฮีโน่ แค่นี้พอเนาะ FC เนาะ <laughs> เพราะเราไม่รู้จริงๆเราก็บอกว่าเราไม่รู้จริงๆค่ะเจ๊พึ่งถนัดอีกแบบหนึ่งนะคะเนี่ย แต่ เป็นกำลังใจให้ค่ะทุกๆคนทุกๆรถเลยนะคะอ่ะอันนี้คันนี้กำลังออกมาค่ะ เขาออกมาจากตรงนี้ มาแล้ว ค่ะ อู ตึมนิดนึง ตึมนิดนึง เบาๆ <laughs> เบาๆ ขออีกรอบ ตึม <laughs> สวย เนี่ย โอ้โห ดูน้องส้มจี๊ดสวิงนะ ฮิตาชิ ZANI 200เหรอเขาอ่านว่างี้ไหม FC <laughs> ไม่รู้เขาอ่านว่ายังไงนะคะ คนขับออกมาดูท้ายรถค่ะว่าดินติดเยอะไหม จะได้จอดแซะไหมยินดีที่ได้รู้จักนะคะ เขาอาจจะไม่ได้ยินนะแต่เจ๊พึ่งก็ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ เนาะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคน อ่ะเรามาดูการทำงานของน้องฮิตาชิต่อเนาะน้องส้มจี๊ด อุ้ยส้มจี๊ดนี่ มีหน้าที่โกยดินโกยดินลงบ่ออลังมากเลย สวยงามอารามแท้ perfect สุด ว่าไงคะ ยังไม่หมดเหรอ อ๋อ ไปตรงนี้เลย ตีโค้งเลย แล้ว ศรีประโคนชัยก่อสร้างเป็นกำลังใจให้ค่ะสู้ๆนะคะ แล้วอันนี้เอาดินสวยมาเทแล้วก็เอาไปรับดินหนืดโอ้ยอะไรนะเขาเรียกดินดานเหรอดินเหนียวดินแห้งรับดินแห้ง เอาดินเปียก หมาดมาเทแล้วก็ไปเอาดินแห้งอยู่ฝั่งนู้นที่เจ๊พึ่งถ่ายให้ดูในคลิปก่อนนะคะถ้าท่านใดยังไม่ได้ชมก็เข้าไปดูย้อนหลังได้ฝากช่องด้วยนะคะฝากช่องน้องใหม่ด้วยนะ FC นะ ฝากช่องน้องใหม่ฝากกดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้เจ๊พึ่งและหัวหน้าจร CATซิ่งนะคะ และก็ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนค่ะ นะขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากๆเลย อ๋อเขาต้องขุดหลุมเอาไว้เผื่อเวลานี้ให้เทลงหลุม น่าจะใช่เนาะ อ่านใจเขาไม่ถูกหรอกเจ๊เพิ่งอ่านใจเขาไม่ถูกหรอกขนาดแต่หัวหน้าจอยเจ๊เพิ่งอ่านใจเขาไม่ถูกเลย จริง พอเราไม่ค่อยรู้เรื่องไอ้การทำงานตรงนี้นะ เสียงเหมือนมาแล้ว เสียงเหมือนมาอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวขอชมอีกคันหนึ่งนะคะ ขอชมอีกคันหนึ่ง <laughs> แล้วก็เดี๋ยวจะไปถ่ายข้างนอกสักคลิปหนึ่งก่อนเนาะ เดี๋ยวพาไปชมที่เขาเท อันนี้เรามาชมที่เขาขุด เดี๋ยวเราไปชมที่เขาเท บดอัดตรงไหนเนาะ เดี๋ยวพาไปชม ว้าวคันนี้หล่อเลยอ่ะหล่อเลย มาแล้ว เนี่ยค่ะ มาแล้วมาแล้ว อันนี้ฟูโซ่ ว้าว มาแล้ว ใหญ่โตอลังการจริงเหรอเนาะ เราอยู่กับหกล้อมันอาจจะชินกับหกล้อมั้งพอเรามาอยู่แบบนี้ไม่ค่อยชินเลยสิ วิววิววิวไงก็ไม่รู้ ขนาดยืนไกลเขาจนนั้นนี่นะไม่ค่อยได้ไปใกล้เขาเท่าไหร่แต่ก็วิววิว โอ้โหแต่ อ๋ออันนั้นเขา ไปอีก อ๋อ เป็นกำลังใจให้นะทุกคน ไม่กล้าเข้าไปใกล้หรอกเนอะ FC จ้ะดูไกลๆเอาเด้อค่ะนะ อาจจะได้อรรถรสบ้างไม่อรรถรสบ้างก็ ไม่กล้าเข้าไปอ่ะไม่กล้าเข้าไปใกล้เขาหรอก แต่ดินสวยมากเลยอ่ะเนี่ยดินเนี้ยถ้าขนหกล้อขายตามบ้านนะโอ้ FC เอ้ย จริง แต่อันนี้เขาเอามาเททิ้งให้เจ้าของที่เขาจะ เผื่อเจ้าของที่เขาได้ทำประโยชน์อาจจะได้ไว้ สร้างบ้าน ก่อสร้างอะไรอย่างนี้เนาะ เขาขุดอะไรเนาะ โอ้ อ๋อขุดเอาลูกรังมาใส่อ๋อ เนี่ยเตรียมพร้อมไว้ให้สำหรับ10 ล้อที่เขาเอาดินมาส่งเนาะ เอ้ย เอาลูกรังมาใส่ เวลาถอยจะได้ไม่หนืดล้อเนาะค่ะเนาะ กดลงนิดนึงตึง กดลงนิดนึงตึม ออกมาอีกคันแล้ว FC จ๋าออกมาอีกคันละ เข้าไปรับดินเมื่อกี้ออกมาแล้ว อึ๊บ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  คันนี้เข้ามาแล้วค่ะคันมาแล้ว มาแล้ว โอ้ไปรับดินเหนียว ไปรับดินแห้งอยู่ข้างล่าง ไปแล้ว โอเคค่ะน้องฮิตาจิก็ส้มจี๊ดก็เคลียร์ ลิ่ง ได้3ด้านแล้วคอยให้แต่10 ล้อลงมาเทนะคะเอาดินสวยมาเท ประมาณนี้เนาะนี่เจ๊พึ่งก็พามาดูงานหน้างานเนาะ ที่ปากบ่อ โอเคบ่อของศรีประโคนชัยก่อสร้างเนาะ เจ๊พึ่งก็ต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะแล้วเจ๊พึ่งจะมาอัปเดตให้ชมในครั้งต่อไป หวังว่า ทุกคนก็จะได้รับความเพลิดเพลินและบันเทิง ไม่มากก็น้อยเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจเรามาว้ายดินแฉะมาแล้ว มาแล้ว โอ้ ฝาท้ายเปิดมาเลย อ่ะ ก่อนจบค่ะ ก่อนจบ ไปเลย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  อืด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  ว้าว เอ๊สวยงาม โอ้แดดออกแล้วทุกคน โอเคค่ะ เจ๊พึ่งก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ รักและคิดถึง FC ของเจ๊พึ่งทุกคนค่ะ หวังว่าเราจะ เดี๋ยวไม่ใช่หวังว่าสิ เดี๋ยวเจ๊พึ่งจะมาอัปเดตในคลิปในครั้งต่อๆไปนะคะ โอเคค่ะขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ